มานะครับทุกคนก่อนที่เราจะลงไลฟ์กันนะครับผม เรียบร้อย ขอคุ้มๆหน่อยนะ ของขวัญได้เนี่ย มุมกล้องดีมากครับ ขอบคุณครับ ทำอะไรอะ่ะ เฮ้ยไม่อย่าอย่าเอามือจับตรงนั้นอย่าอ๋อ แล้วไป
頑張ってまとめる。
โอ้แล้วไปนึกว่าเรานอนอยู่ตรงนั้น โอ้โห ว่าเสียว จริงครับมุมกล้องแย่มาก
アンカレッジ、体についてる？
เอ๊ะที่ตัว Anchorage มีใบไม้ติดอยู่อย่างนั้นเหรอ ติดอยู่สิ ใช่แล้วมันติดอยู่ตรงนั้นน่ะ
見えない。
Anchorage ไม่เห็นเลยนะ ช่วยหน่อยนะฮะอาจารย์
アンカレッジ、助けて。
ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ช่วยเลย โอ้โห นี่ไง แป๊บหนึ่งนะเล่นตรงไหนได้บ้างพี่ พี่ไม่ขึ้นจุดให้ผมดูหน่อยเหรอ อ๋อ ตรงนี้ไงจ้า เฮ้ย แม่งเอ้ยสงสัยได้มีแองน้อยตัวที่สองแน่เลยวะ
アンカレッジ、嬉しい。
<laughs> ไม่เคยทำให้สบายใจอีกแล้ว